คนเพื่อชีวิตอาลัยแดงคาราวานเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีน้าหงาโพสต์บอกลาเพื่อนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ เฟซบุ๊กสุรชัยของหงาคาราวานนักร้องนักดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่านักรบย่อมโดดเดี่ยวอยู่อย่างโดดเดี่ยวตายอย่างโดดเดี่ยวแด่เพื่อนแดงคาราวานวีรศักดิ์สุนทรศรีต่อมาหงาคาราวานก็ได้โพสต์และข้อความลงเฟซบุ๊กยืนยันว่าแดงคาราวานได้เสียชีวิตแล้วโดยระบุข้อความว่ายืนยันแล้วนะครับว่าน้าแดงเสียชีวิตเมื่อประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงมาแล้วโดยประมาณจากการอ้างอิงของมูลนิธิปอเต็กตึงวันนี้ต้องนำศพไปนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วจึงจะทราบกำหนดการต่อไปครับส่วนพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะเป็นวัดคู่บอลครับเบื้องต้นในขณะที่แฟนเพลงเพื่อชีวิตต่างเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ